นี้ครับ ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาวิจัยอาชีวศึกษาครับ สู่การใช้ประโยชน์และก็ยกระดับวิสาหกิจชุมชนครับ ของกลุ่ม ผ้า ย้อมหม้อห้อมโบราณบ้านทุ่งโฮ้งนะครับ ตรงนี้เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาครับ ของสอสหรือว่าสำนัก ในการนี้นะครับสำหรับองค์ความรู้ที่เราจะอบรมให้กับ ผู้เข้าร่วมรับการอบรมนะครับ เราคัดจากผลงานนะครับที่สามารถนำมาขยายผลแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ และที่สำคัญให้ชาวบ้านและวิสาหกิจชุมชนของเราครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ ใน
กรรมการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนา วิจัยอาชีวศึกษาสู่การใช้ประโยชน์เพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชน การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการวิสาหกิจ ชุมชน กลุ่มย้อม หม้อห้อมโบราณบ้านทุ่งโฮ้งจังหวัดแพร่ สู่การเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่บนโลกออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าย้อม
ว่าที่ร้อยตรี ทิติธนันชัยนะครับ รองผู้อำนวยการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ท่านปราณี สมงแก้วนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายงานและความร่วมมือท่านสิริชัย นารากันทานะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร คณะคุณครูและก็ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านครับ
เลื่อนเข้าไปตั้งไหนเจ้าเออตั้งนั้น เดินเข้าไปจะเนี่ยถ่ายเป็นคลิป งามก่ะ ถ่าย ต้องใจเวลาแต่ว่า
ถ้าจะเอามันเข้าใจแล้วก็ทำได้เลยอะลงมือทำแล้วก็ไปทำ
ไปทำจริงเจ้า แต่ต้องทำต่อเนื่องนะเจ้า ไปแม่มาด้วยเจ้า
มาห้องมาเกา
เอามาห้องมาเกา แม่ไปถ่ายคลิปตัวเองเออเนี่ยช่วยกันจะก็ได้
ห้องโบราณนั่นมันหลวงไทยมา
สวย ทุกคนลองถ่ายคลิปแม่ๆดูนะคะอ่ะลองก็ได้ลองทำจริงนะเจ้าว่าเนี่ยจะได้ให้สวย แต่ background บ่ได้ต้อง background จะต้องเห็นอันนี้เจ้า background จะเห็นคำว่าแช่มบ่ได้นะต้องเห็นเออต้องอยู่ตรงนี้ Background ต้องเอียงเข้าโคเจ้า <laughs>
แล้วตามด้วยสินค้าของป้าม่วนก็คือ เสื้อมัดย้อมโบราณนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้จะใส่ไปก่อน เสร็จแล้วเพิ่ม คลิปทั้งหมดก็จะมาอยู่ในนี้หมดเลยครับ คลิปพวกนี้เขาสามารถซูมได้หมดเลยครับ ต้องกดที่คลิปเขาก่อนนะครับซูมออกนะครับซูมเข้าซูมออกได้หมดเลยนะครับอันนี้วิธีการเล่น ปึ๊บ เป็นจะได้บางที่ได้ยินเสียงตัดออกไปก่อนนิดนึง นางแบบสวยแบบพอเตือนะ เอาลองเล่นเล่นดูครับ
คนชอบเอลเอส
หรือครูก็บ้านกับซอยเป็นครูได้เบิร์ดไง
นี่เป็นไฟล์เราลองเล่นดูครับ
ป้าถ้าครูผมค้นก็ได้ความรู้ใหม่
ร่างกายเนาะ
ร่างกายร่างกายจะได้แต่ห้ามใช้โพสถ้าใช้โพส ร่างกายนี่ LS
เส้นสตางค์ต้องขวา
LS มันก็จะพอมั้ย
โอ้ย อันนี้สองห้าแล้ว
หมดแล้วหมดเลยค่ะ ร้านจะปิดแล้วค่ะ จะปิดตัวอีก3 วันค่ะ
รู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลย
หมดแล้วก็ปิดแล้วค่ะ เฟซบุ๊กค่ะหมดแล้วก็จะปิดแล้ว
คือเนี้ย สวยทุกคน ทุกคนคะที่นี่ไพวันผ้าหม้อห้อมโบราณนะคะ เป็นวิสาหกิจนะ มันเป็นแหล่งเรียนรู้เลยนะคะ แล้วก็สินค้าที่เอามานำเสนอวันนี้เป็นผ้าหม้อห้อมโบราณนะคะ ซึ่งย้อมธรรมชาติมากๆเดี๋ยววันนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามี ป้าม้วนมาเลยค่ะม้วนมาเราไลฟ์เหมือนจัดรายการได้ ป้าม้วนแนะนำหน่อยค่ะ
สวัสดีเจ้า
ค่ะ
อีเมลตัวกันนะ
อันนี้เป็นเสื้อหม้อห้อมภูมิปัญญาของพ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้า เป็นติดตัวมาตั้งแต่อพยพมาจากเจียงขวางนะเจ้าของไทยพวน
เดี๋ยวต้องไปตั้ง
เป็นหม้อห้อมที่
ตัวกับหน้านี่
โบราณเจ้าสมัยแต่ก่อน
เดี๋ยวต้องไปสร้างอีเมล
ตกไปนะเนาะมาเดียวนี่ หม้อห้อมนี่ใส่ไปได้ทุกงานเจ้า ถ้าเป็นหม้อห้อมโบราณสมัย ยิ่งเก่ายิ่งงามเจ้าแล้วก็ใส่ได้ทุกมื้อ เป็น10 ปีเจ้า
ทุกคนค่ะเข้ามา ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามไพวันผ้าหม้อห้อมคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้วิสาหกิจใหม่ด้วยนะคะทุกคน ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามขอคนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวเรามีคูปองส่วนลดให้นะคะ ประมวลแนะนำสินค้าได้เลยค่ะ
สวัสดีคุณนกน้ำค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละให้ไล่มา
อันนี้เป็นของผู้ชายเจ้า ผู้ชาย ใส่แล้วขอเลี้ยงเลยเหรอเจ้า ขอเลี้ยงน้องแปร
ปกติเราก็ใส่คือตะกร้าของ เจ้า เพิ่มเลยนะคะ ปรบมือเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายเลย ไลฟ์ขายเลยค่ะ
ตัวนี้
ใช้ยังไงคะ
พ่อแม่
เป็นภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา
ป้าป้อม ถ้าซื้อครั้งแรกนี่สีมันจะตกไม่ตกเหมือนป้าป้อมอธิบายเมื่อกี้ไหม
คือครั้งแรกสีมันก็จะตกนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงอะ มันจะมีสีตกค้างอะ สีส่วนเกินนิดหน่อยก็ล้างน้ำเปล่าสองสามน้ำแค่นั้นเอง แล้วว่าถ้าอยากจะให้แน่นๆ อีกทีก็แช่น้ำสารส้มหรือน้ำอะไรนะ น้ำส้ม น้ำอุ้ย
หมีน้อยคอยไลค์
ต้องขอบคุณคุณนี่แรดช็อป 3 นะคะ ที่แบบแอดผู้ติดตามเยอะมากเลยนะคะ ทำให้แบบป้ามวลมีคนเข้ามาเยอะมาก ยังไงฝากขอบคุณ เดี๋ยวยังไง ถ้าป้าๆ เขาไลฟ์เก่งแล้ว เดี๋ยวจะให้เขามาไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพิชานันทลาอะไรนะ ถ้าอ่านผิดขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามอันดับหนึ่งเลยค่ะ
การพัฒนาจากหม้อห้อมโบราณนะคะ เราเอามามัดย้อมเป็นลวดลายใหม่ สวย ใส่ได้ทุกงานนะคะ อันนี้เป็นการพัฒนาจากหม้อห้อมโบราณค่ะ เราเอามามัดย้อมแล้วทำสีให้อ่อนลง ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ